ຮັລໂຫຼ ສະບາຍດີເນາະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Touny NaNaMi Channel ປລຸມປລຸມມື້ນີ້ເນາະເຮົາກໍຊິອ່າພາທີເຈມ ເອີຍບໍ່ແມ່ນພາທີເຈມດອກ ອ່າ ທີເຈມພາ Touny ເອີຍບໍ່ແມ່ນ
ปุ้มปุ้ม
ว้าย
เดี๋ยว มินิสเกเออ
อะไร
ไปขับรถ
เออ ไปຮັບລົດໃໝ່ເນາະ ເພາະວ່າທີເຈມອອກລົດໃໝ່ຄັນທີສອງເນາະ ອ່າ ລົດອີ່ຫຍັງເກາະ
Honda City Hatchback
Honda City Hatchback
Hatchback อาร์ เอส
Hatchback อาร์ เอส เนาะเอออะไรไปຮັບຢູ່ອ່ະທີ່ສູນອ່າສູນ
เออ
Honda ຢູ່ແຖວສີໄຄເນາະແລ້ວມື້ ນີ້ເນາະ ອ່າ ເຊິ່ງໄອ້ ເຮົາ
ອ່າ ເຮົາກໍໃຫ້ ໄອ້ກົບພາໄປ ຮັບເນາະ ເອີ
ໄອ້ກົບ เค ไนน์ พี พาไปຮັບ ລົດนี
สวัสดี
ເຮົາຫາກໍ ປ່ອຍເພງໃໝ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ຢ່າລືມ
้
เพลงใหม่
ໄປຟັງເນາະ
เพลงอยากจะให้ได้เนาะ
ຢາກຈະ ໃຫ້ໄດ້
อยากจะเห็นได้จะปล่อยในไวๆนี้เราปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว
ເຮົາປ່ອຍແລ້ວ ເຮົາ ປ່ອຍແລ້ວ
ปล่อยแล้ว
ເຮົາປ່ອຍໄປ
เอาวะ
ปล่อยเมื่อวานนี้
ໄປຟັງໄດ້ ເລີຍເນາະ ຢູ່ ອ່າຊ່ອງ YouTube
ปล่อยแล้วเนาะเออโอเค ทุกคนไปฟังแล้วเนาะ
เค ไนน์ พี
เค เอ็น พีเนาะ
Official
Official เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาถ่ายบรรยากาศตอนไปให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด
นี่ตอนนี้เราก็ได้มาฮอดศูนย์ Honda เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้คือรถของเจมยูโนเนาะ Honda City อาร์ เอส เนาะ อันนี้เป็นทางหน้า อันนี้เป็นทางข้าง เป็นทรงคล้ายๆ คือรถเก่าเจมเลยเนาะ นี่ ดู ดูหลาหมาเห่าเหรอแต่บ่มีหมามาเห่า Hi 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 คนดีใจไหม สวย ตอนนี้ที่เจมยูโนกำลังสิขึ้นรถ <laughs> นี่ Honda อันนี้เป็นรถใหม่ของที่เจมยูโนนะมันเป็นสีแบบ ออกแบบจะไหนว่าคล้ายๆ คืองูดินเนาะนี่ คือหรูแฮง ราคานี่ก็บ่แพงเนาะแต่ก็บ่ได้ถูกเลย นี่เป็นทรงคล้ายๆ คือรถเก่าเนาะแต่มันก็ This Hi <laughs> Hi โอ้ยสวย ดูแม็กซี่แม็กสวยมากอ้าวมันหรูหรามาเฮาสวยกำรักกำรักคือตึก Hi จึก <laughs> รถใหม่ พวงมาลัยสวยแฮง
นึกว่านึกอันนั้นกำลังหากสตาร์ทโอ้ทีเจม
อันนี้เป็นทางหลัง
โอ้เท่เกิน
ยังหุ้มเบาะ
ไม่
สวย คุณมีความรู้สึกยังไงบ้าง
อันนี้ก็ถ่ายคลิปรู้สึกดีนะครับท่านผู้ชมอ๋อตอนในกรรมนี้
สวย สวยมากเลย อันนี้มันเป็นหน้าจอแบบ
เลย
โห
เที่ยว
นี่เนาะตอนนี้เรากับเอ่อตอนนี้เรากับ <coughs> ได้รถใหม่มาแล้ว <coughs> อันนี้จุดบล็อกเนาะ <coughs> เสริมความใหม่เนาะพูดนะ
ว้าวเนาะยานก็จะบ่ฮู้นะยานก็จะบ่ฮู้
จุดบล็อกเนาะ เออออร่าจับเลยนะหืมพูดนะจนเลื่อมพูดนะ
NaNaMi ขึ้นเลย
พูดนะเกิบก็ใหม่นะคะผู้ชมนี่ส่งก็ใหม่ เสื้อก็เฮ้เสื้อไม่ได้รีดอะไรวะเฮ้ยโอ้โหหน้าคุณหล่อมากเลยได้ได้ได้รถใหม่แล้วเนี่ย
โอ้โห
เออพูดนะ
อิหยังวะ อิหยัง
ได้รถใหม่แล้วก็แบบขี่เลยเนาะแต่ว่าบ่แม่นขี่ไปลิ้นนะเฮาสิอะขี่ไปอ่ะไสก็ไปรับรถก่อนเนาะรับรถแล้วก็อ่า
ไปพักผ่อนรถ
รับขวัญรถแล้วก็สิไปอ่าผูกแขน <laughs> ผูกอิหยังวะเขาเจ้าเอิ้นผูกพวงมาลัยผูกแหวนรถหั้นแหละอยู่วัดเนาะให้ครูบาเป็นคนแบบอันนั้นให้
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวตดอย่าฟ้าวตดใส่รถเด้อแต่มันกำลัง
โอ๊ย ฉันไม่ <laughs> ฉันยังไม่ได้ตดเลยนะอีจุกนี่มันสวยหรูหราหมาเห่าเฮ้ยแต่บ่มีหมาสักตัวอืมแกเป็นหมาเหรอ มันคือสวยแฮงแต่ว่ายังบ่ได้ติดฟิล์มเถอะเนาะยังบ่ทันได้ติดฟิล์มเออกันแสงเทื่อเพราะว่าเฮาสิเอารถถ้าได้ป้ายก่อนเนาะเดี๋ยวเขาเจ้าสิขูดออกเพราะเขาเจ้าสิกวดรถ
ต้องต้องได้ใส่ป้ายเนาะถึงสามารถติดฟิล์มได้
แม่นโอเค เดี๋ยวเราสิขี่รถเดินทางก่อน อ่าสิเดินทางไปรับขวัญรถหั้นแหละ โอเคเนาะหลังจากที่ตุนี่ได้อ่าไปรับขวัญรถอยู่อ่ะบ้านของตุนี่เนาะแล้วแล้วแล้วตุนี่ตอนนี้ตุนี่กำลังสิพาเจมไปอ่าวัดป่าเนาะไปให้พระเพิ่นแบบ อ่าจั่งใดวะมัดแขนมัดเอารถนี่แหละ แบบรับขวัญรถใหม่ให้เนาะซึ่งตอนที่แบบอ่ารับรถใหม่อะอยู่บ้านตุนี่หั้นนะแบบ อ่าเฮ็ดขันห้าแบบใส่เครื่องนุ่งของเจมแล้วก็แว่นหวีอิหยังหั้นแหละ แล้วก็ใส่หมากไม้เจ็ดอย่าง อยู่บ้านตุนี่ตุนี่หั้นลืมถ่ายเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนเบิ่งแต่ว่าตุนี่ก็เลยมาถ่ายตอนนี้เนาะตอนที่อันอืมอืมตอนที่อ่ะเฮากำลังสิไปวัดป่าเนาะตอนนี้เฮากำลังเลี้ยวเข้าไป
นี่บ่นี่บ่
เดี๋ยวใกล้สิฮอดละ ເຮົາຊິເຂົ້າໄປວັດປ່າ ວັດປ່ານີ້ແບບຄ້າຍໆກັບເປັນວັດຈັ່ງໃດວະ ເປັນວັດທີ່ມັນຄ່ອນຂ້າງຈະແບບ
ຢູ່ໃນປ່າ
ກະກະຄ້າຍໆແຕ່ກີ້ເປັນວັດທີ່ອ່າບໍ່ຄ່ອຍມີຫຍັງບໍ່ທັນໄດ້ພັດທະນາເນາະ ດຽວນີ້ເພິ່ນພັດທະນາຫຼາຍ ມັນກໍມີອີ່ຫຍັງຫຼາຍໆຢ່າງຫັ້ນແຫຼະ ໂອເຄ ດຽວຕູນີ້ຊິອ່າພາໄປວັດເນາະ ໂອເຄ
ໂອເຄ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ມາຮອດວັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ
ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມາຮອດວັດປ່າແລ້ວເນາະ ຕອນນີ້ຕູນີ້ກໍໄດ້ໄປຊື້ທຽນມາແລ້ວກໍນີ້ເອົາດອກໄມ້ມາເຮັດຂັນຫ້າໃຫ້ຍາພໍ່ເນາະ ເພື່ອທີ່ເຮົາຈະໃຫ້ອ່າຍາພໍ່ມັດເອົາລົດໃຫ້ເນາະ ແບບໃຫ້ມັນຄ້ຳຄູນຄ້ຳຄູນອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ
ອາກາດໂຄດຮ້ອນເລີຍ ເຫື່ອເຕັມໜ້າເລີຍ
ແບບ ອ່າ ວັດມັນກໍຊິເປັນແບບປ່າໆນິດໆເນາະ ໝຸນວັດຄ່ອຍໆ ເອີ
ອ່ະ ມາແລ້ວບໍ່
ວັດມັນກໍຊິເປັນແບບປ່າໆນິດໆເນາະ ນ້າສາວ Touny ເນາະໄດ້ແນະນຳມາວັດນີ້
ແລ້ວສາວ Touny ແນະນຳມາໃຫ້ມາວັດນີ້ເນາະ
ອ່າ <laughs> ບາງທີ Touny ກໍເບີໆແດ່
ເອີ ໂອເຄ ໄດ້ລະ
ເວົ້າບໍ່ຄ່ອຍ ປານໃດ ແລ້ວທຸກຄົນກໍຢ່າສົງໄສເນາະ ເປັນຫຍັງ Touny ຄືໃສ່ຊຸດນີ້ Touny ໄດ້ປ່ຽນຊຸດເນາະ ເພາະວ່າມັນຮ້ອນເນາະ ແລ້ວກໍເລີຍປ່ຽນໃສ່ຊຸດນີ້ ໂອເຄ ດຽວເຮົາຊິເຂົ້າໄປຫາຍາພໍ່ກ່ອນ ເຮົາກໍໄດ້ມາສູດແລ້ວເນາະ ພະເພິ່ນເປັນຄົນສູດໃຫ້ ແລ້ວເຮົາກໍມາມັດເອົາເນາະ ອັນນີ້ເປັນ ອ່າ ສາຍອີ່ຫຍັງເກາະ ອັນນີ້ນະ ເອີ້ນສາຍອີ່ຫຍັງເກາະ ສາຍສິນ ເພິ່ນມັດເອົາລົດເນາະ ແລ້ວທາງຫຼັງ Touny ก็ได้เอาอ่า ตัวที่ Touny นี่ อันนี้เป็นตัวที่ Touny เฮ็ดอันนะຮັບຂວັນລົດเนาะ เป็นเครื่องเจมกับเอ่อแว่นหวีแล้วก็ขันห้า เป็นหมากไม้เจ็ดเยื่อง อันนี้แม่นทีเจมมัดขวัญรถ อ่ะจับไป
แม่นบ่
ແລ້ວຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ອອກມາຈາກວັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ໄປມັດແຂນສູດເອົາລົດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເພີ່ມແບບຈະໄດ້ວ່າເພີ່ມແບບຄວາມຄ້ຳຄູນອີ່ຫຍັງຊີ້ແຫຼະ ປະມານນີ້
ໂຊກໝານລ່ຳລວຍ ອອກລົດ ໃໝ່ ຫາແຕ່ສິ່ງດີໆ
ແມ່ນ ໂອເຄ ເຮົາກໍຊິຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ ເຮົາດຽວເຮົາຊິໃຫ້ທີເຈມຢູ່ເນາະເປັນຄົນຈົບຄລິບ ອ່າ
ໂອເຄເນາະ ຖ້າມັກກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ກົດຕິດຕາມ ກົດທຸກຢ່າງທີ່ມີໃນ YouTube ເນາະ ກັບຝາກໃຫ້ທຸກຄົນເດີ້
ໂອເຄເນາະບາຍ ບາຍ.
ບາຍບາຍ